อาจจะงงว่า เฮ้ยทำยังไงให้ปุ่ม Add มันเข้ามาอยู่ในแอปเราแบบนี้ได้นะครับ นั่นก็คือเราคลิก Add เนี่ยมันจะเป็นรายการไปที่ไปไปเลือกรายการสินค้ามานะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชโต้ง AppSheet ThaiDev นะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาพาทำวิธีการเพิ่มรายการสินค้าเข้าไปในฟอร์ม ซึ่งฟอร์มเดียวสามารถเพิ่มรายการเข้าไปเยอะๆได้นะครับ ก่อนหน้านี้เพื่อนๆอาจจะเคยใช้ enum ซึ่งมันก็เลือกได้ตัวเลือกเดียว หรือใช้ enum list ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นการเลือกหลายตัวเลือก ทีนี้เราจะเอาหลายๆ รายการเข้ามาอยู่ในฟอร์มฟอร์มเดียว มีวิธีการทำยังไงนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ครับ ก็ตอนนี้นะครับผมจะอธิบายหลักการของการทำงานของ AppSheet ให้ให้ฟังก่อนนะครับ ซึ่งตัวลักษณะที่ที่เป็นการเพิ่มรายการสินค้าในฟอร์มหลาย ๆ อันเนี่ย เราดูได้ง่าย ๆจาก example app นะครับ example app ที่อยู่ใน example ของของ AppSheet นะครับ ก็เราเข้าไปใน sample app ตรงนี้นะครับ แล้วหาหาคำว่า order capture นะครับ ซึ่งก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่เขาทำมาเป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งจะสามารถนำไปประยุกต์เข้ากับหัวในหัวข้อนี้ได้ง่าย ๆเลยนะครับ ใครจะ Copy แล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับ ลักษณะการทำงานของเขาก็คือ ก็จะเป็นอันนี้คือหน้าตาแอปนะครับ Order ก็จะเป็นคลิกบวกนะครับ ก็จะเป็นฟอร์มมานะครับ พอเป็นฟอร์มแล้วก็จะมีสถานะเลือกชื่อนะครับอ่าชื่อผู้ใช้งาน Order date อันนี้ก็เป็นวันที่ Delivery date ให้ส่งวันไหนนะครับ ตรงสำคัญอยู่ตรงนี้ครับอ่าหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำยังไงให้ปุ่ม Add มันเข้ามาอยู่ในแอปเราแบบนี้ได้นะครับ นั่นก็คือเราคลิก Add เนี่ยมันจะเป็นรายการไปที่ไปไปเลือกรายการสินค้ามานะครับ แล้วเราก็เพิ่มว่าอ้าวเอา Apple หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็เซฟอ่ามันจะเข้ามาอยู่ในแบบนี้ ก็เลือกชิ้นต่อไปนะครับ เลือกอะไรอีกเชอร์รี่อีก สอง ชิ้นคำนวณราคาออกมาให้นะครับ สอง ชิ้นแล้วแบบนี้นะครับ เราจะมีวิธีการทำแบบไหนนะครับ อันนี้ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าการใช้การ reference ไปหาอีกตารางหนึ่งนะครับ โดยการไปเปิดเมนูเเปิดฟังก์ชัน is a part of นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับให้มีปุ่ม add นะครับ ให้มีปุ่ม add แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ Copy ตัวนี้ไปนะครับ ไปเป็นของผมนะครับ แล้วก็ Copy and Customize เลยนะครับ คลิกปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อแอปของเรานะครับ แล้วก็ Copy App เลยครับ แล้วก็รอ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ Copy มาแล้วนะครับ แอปพลิเคชันก็มาแล้ว เรามาดูกันก่อนเลยว่ามันมีตารางอะไรบ้างนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูตารางหลักก็คือตาราง Order นะครับ แล้วคลิกบวก อันนี้คือตาราง Order นะครับ พอคลิก Add ไปเนี่ย มันก็จะมาเป็น Order Detail นะครับ แล้วก็ Product ไอ ดี อันนี้ที่เราอ้างอิงมันก็คือตาราง Product นะครับ ก็ในส่วนนี้ผมจะมาเล่าถึงการอ้างอิงจากตาราง Order Detail มาหาตาราง Order นะครับ ซึ่งมันทำแบบไหนให้มันมีปุ่ม Add แบบนี้นะครับ ปุ่ม Add แบบนี้นะครับ ก็ปกติแล้วนะครับ เราจะอ้างอิงจากตารางหลักไปหาอีกตาราง แต่อันนี้จะเป็นการเพิ่มจากตารางย่อยมาหาตารางหลักนะครับ นั่นก็คือ Order Detail เนี่ยเป็นตารางย่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมครับ Order Detail เนี่ยเป็นตารางย่อยนะครับ ส่วน Order เนี่ยเป็นตารางหลักนะครับ จุดที่เป็นจุดเชื่อมกันก็คือตัว Order ไอ ดี นะครับ คอลัมน์ Order ไอ ดี ตัวนี้นะครับ reference มาหาตาราง Order นะครับ ปกติแล้วถ้ามีการ reference นะครับ ปลายทางของการ reference จะมี relate ให้นะครับ นั่นก็คือคอลัมน์นี้ให้อัตโนมัตินะครับ Appsheet จะขึ้นให้อัตโนมัตินะครับ หมายถึงว่าต้นทางเนี่ยคือ Order Detail ปลายทางคือ Order นะครับ แล้วก็จะขึ้น relate ให้ การที่มี relate นั่นหมายถึงว่าเราสามารถที่จะ add add inline เข้าไปได้อีกนะครับ ปกติแล้วจะเป็น inline จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเรามาคลิก add มันก็จะเพิ่มเข้ามาในตาราง order นะครับ อันนี้คือการการ reference มาหาปลายทางนะครับ ต้นทางอ้างอิงไปหาปลายทาง ปลายทางจะมี relate นะครับ อ่า ทีนี้ผมอธิบายให้ฟังหลักการหลักการทำงานจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ เรามี เรามี order นะครับ อันนี้คือตารางหลักตาราง order นะครับ แล้วก็จะมี order detail อันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็น order detail นะครับ แล้วก็เขาจะอ้างอิงจาก order detail reference มานะครับ reference มาจาก order detail มาที่ order เป็นผลทำให้ order เนี่ยมี relate relate order detail นะครับ หรือ inline นั่นเองครับ อ่าเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ต้นทางอ้างอิงไปหาปลายทาง จะทำให้ปลายทางเนี่ยมี relate เราสามารถที่จะ add ข้อมูลเข้าไปได้นะครับ add ข้อมูลใน relate ได้เหมือนอย่างตรงนี้นะครับ เป็น inline แบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันสามารถที่จะมีปุ่ม add เข้ามาในฟอร์มได้เลยนะครับทำยังไงจะสามารถให้มันมีปุ่ม add เข้ามาในฟอร์มให้ได้เลย ก็ปกติแล้วเราเรา reference ธรรมดาใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันจะมีปุ่มให้เปิดนะครับ คือเราคลิกเข้าไปใน detail ของตาราง order detail นะครับ order detail นี้อยู่นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ สังเกตว่าจะเห็น is a part of นะครับ is a part of อันนี้นะครับ คือทำให้มันมีปุ่ม add ในแบบฟอร์มในในฟอร์มที่กรอกข้อมูลเลยนะครับ อันนี้เราก็คลิกเปิดนะครับอ่าคลิกเปิดไปนะครับ ก็พอเราเปิดเสร็จนะครับ มันก็จะทำให้มีปุ่ม add แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะสามารถพูดง่ายว่าเราจะสามารถเพิ่ม inline เข้าไปพร้อมกันกับที่เรากรอกแบบฟอร์มเลยในครั้งเดียว ไม่ต้องเซฟหน้าหน้าออเดอร์ก่อน แล้วค่อยไปคลิก add inline นะครับ แต่เราต้องมาเปิดเปิดในคอลัมน์ที่ reference ไปหาอีกตารางหลักนะครับ เปิดให้ถูกนะครับ เปิด is a part of ก็อธิบายเป็น mind map นะครับ ปกติแล้วเรา reference เนี่ย อ่าเรา reference ตรงนี้นะครับ ปกติแล้ว มันจะทำให้ เราได้แค่ relate นะครับ แต่พอเรามาเปิดนะครับ เปิด reference เนี่ย เปิด is a part of พอเราเปิด is a part of นะครับ เป็นผลทำให้ relate เนี่ย มาสร้างปุ่ม Add ในแบบฟอร์มให้เลยนะครับ อ่า อันนี้นะครับ อันนี้ลบอ่า พอเปิด is a part of มันก็จะสร้างปุ่ม add ให้เรานะครับ แบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันกับพอเราเพิ่ม พอเราเพิ่มอ่า is a part of นั่นหมายถึงว่ามันก็จะมาเพิ่มข้อมูลใน relate ให้เราเองอัตโนมัติ เพียงแต่ว่าตอนกรอกตอนแรกอ่ะมันจะรวมอยู่ในอยู่ในแบบฟอร์มให้ของเราครั้งเดียวเลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เราก็สามารถที่จะเอาไป apply ใช้กับแอปพลิเคชันของเราลองดูนะครับ ตัวนี้ที่เขาให้มาเนี่ย Order Capture เนี่ยมันมีทั้งฟังก์ชันที่ต้องที่คำนวณเป็นตัวเงินให้เลยนะครับซึ่งมันก็อ้างอิงไปหาตัว Table ที่เป็น Product อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้สูตร sum select นะครับ sum select ในตาราง order นะครับทำให้ได้ราคามาเลย หมายถึงว่าเราเพิ่มเราเพิ่มสินค้าหลาย ๆ ตัวเข้าไปในครั้งเดียวเขาก็จะบวกมาให้นะครับครับ ก็เพื่อนๆก็ลองนำไป apply ใช้ดูนะครับว่ามันจะสามารถใช้งานกับของเราได้ลักษณะแบบไหน อันนี้มันไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวสินค้านะครับ ถ้าเกิดเรามีการอย่างเช่น เช็ครายการตรวจเช็คอุปกรณ์ในวันนี้มีกี่มีกี่อุปกรณ์นะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มรายการเข้ามารายการหนึ่งแล้วก็ add หลาย ๆ รายการเข้าไปในวันเดียวกันนั้นได้เลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับทำตามดูหากมีข้อสงสัยหรือยังไงสามารถที่จะถามผมได้เข้ามาใน inbox นะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับเอาวันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ